ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมารีวิวกิจกรรมนารูโตะหรือว่ามาสอนรับของฟรีจากกิจกรรมนารูโตะที่จะมาถึงสัปดาห์หน้านี้นะครับเนาะเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับ ทุกคนจะได้เล่นและรับของฟรีเยอะแยะมากมายแน่นอน 100% นะครับสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนารูโตะอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับน้องก็เรียกได้ว่าสุดจัดไปเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าของฟรีเยอะนะครับเนาะและของเติมก็เยอะกว่าของฟรีด้วยซ้ำนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเนาะจะ limited ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะไม่รู้จะกลับมาเรื่องเมื่อไหร่นะครับเนาะสองเลยนะครับเนาะ GM บอกไปแล้วนะครับว่าให้สะสมตังไว้และเติมเพชรรอไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าบอกไปตั้งแต่ครึ่งปีเลยนะครับเนาะตั้งแต่เดือน 6 นะครับเนาะจนถึงเดือน 12 แล้วนะครับ ก็ผ่านมา 6 เดือนนะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านข่าวดีเลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าสะสมตังไว้นะครับ ทุกคน เพราะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและที่สำคัญนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆ คนต้องอยากได้แน่นอนนะครับและต้องอยากรู้แน่นอนนะครับว่าอะไรอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและอัปเดตเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนเนาะเราจะไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าแต่ละอันอัปเดตเข้ามาแบบไหนอะไรยังไงนี่นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออันแรกก็เป็นทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับ skin หมัดตัวใหม่นะครับทุกคนก็จะมีการอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีการแปลงร่างนะครับ จะสุ่มให้เรานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่อนไม้หรือว่าพุ่มไม้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีทั้งต้นไม้แล้วก็ท่อนไม้นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางแปลงร่างนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของอันนี้อีกนะครับ ทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของการแบบว่าเพิ่มเติมเข้ามานะครับเนาะในส่วนของเรื่องชุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถามว่าชุดเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นชุดเกี่ยวกับนารูโตะนะครับเนาะและมีทางด้านของตัวนี้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวพี่ให้ดูดีกว่านะครับเนาะพูดไปไม่เห็นภาพนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยจิ้งจอกเก้าหางเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าทุกคนจะได้อยู่บนจิ้งจอกเก้าหางเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าจิ้งจอกเก้าหางนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ skin รถนะครับเนาะเป็น skin รถบิ๊กฟุตตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น skin รถประมาณนี้นะครับเนาะและมีสถานะด้วยนะครับเพิ่มความเร็วนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะดีมากนะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นรถบิ๊กฟุตนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับไม่ชอบขับนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ skin ตัวนี้มาอยากขับแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin หมัดนะครับทุกคนพี่จะไม่พลาด skin หมัดตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่ชอบนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin หมัดแบบนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับ skin หมัดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าเริ่มต้นจาก9เพชรเท่านั้นนะครับสำหรับ skin หมัดตัวนี้นะครับมาพร้อมหน้ากากนะครับเนาะในตู้ skin หมัดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin หมัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซุดคาคาชินะครับเนาะซากุระแล้วก็ซุดอาจารย์ซุดนารุโตะนะครับเนาะจะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็นการสะสมโทเค็นเพื่อไปแลกซุดนะครับเนาะก็เหมือนกิจกรรมทั่วไปนะครับเนาะถ้าอยากได้ซุดอาจารย์นะครับเนาะก็อยู่ที่225โทเค็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเริ่มต้นอยู่ที่20 เพชรต่อ1ครั้งนะครับเนาะ10 ครั้งอยู่ที่200 เพชรนะครับเนาะบวกอีกครั้งหนึ่งพิเศษให้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดแต่ละชุดนะครับจะอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับทุกคน เพราะว่าแต่ละชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมีแต่ชุดดีๆทั้งนั้นแล้วก็ชุดแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดเกี่ยวกับชุดนารูโตะนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับทุกคนว่าสามารถนะครับเนาะสุ่มได้แน่นอนในกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะและสายฟรีถามว่ามีไหมมีนะครับเนาะแต่ไม่ใช่ชุดแบบนี้แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละชุดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในวงล้อแล้วกันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีการสุ่มนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแต่ละท่าทางที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือท่าทางตัวนี้ก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละท่าทางที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าแต่ละท่าทางนะครับเนาะก็คือสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางตัวไหนนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าชอบท่าทางตัวไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าท่าทางที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่ามีเยอะจัดๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีท่าวิ่งประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นท่าทางนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับท่าวิ่งตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นการแบบว่าอัญเชิญคาถาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละท่าทางที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีแต่ท่าทางที่แบบว่าเกี่ยวกับนารูโตะที่ทุกคนนะครับเนาะคิดว่าจะมีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดนะครับเนาะมีทั้งท่าทางกิจกรรมนารูโตะและไม่ใช่กิจกรรมนารูโตะก็มีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับหรือว่าอยากรู้ในส่วนของกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนสามารถเล่นได้รับได้นะครับเนาะและของฟรีมีเยอะมากนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวของฟรีให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับเนาะเพื่อแบบว่าเป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย